โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า AU นะครับก็เป็น map แนว ABA นี่เองนะครับก็เป็น map เปิดใหม่นะครับซึ่งผมก็จะมาลองเล่นดูแล้วกันนะเอาจริงก็เล่นไปสักพักกันแหละนะบอกเลยว่า โคตร เอาเรื่องนะครับนะซึ่งผมไปซื้อตัวละครหนึ่งมาซึ่งเป็นตัวละครที่บอกเลยว่า โคตรขี้โกงนะครับซึ่งแทบไม่มีตัวละครไหนเข้าใกล้ตัวละครนี้ได้เลยนะครับซึ่งราคาของตัวละครเนี่ยอยู่ที่75นะครับนะ เอาเชี่ยห้องบัค
Smokebux มีจำหน่ายกล่องสุ่ม Robux และกล่องสุ่มไก่ตัน อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการ ID ไก่ตันราคาถูก แล้วก็มีรับกด game pass แล้วก็รับเติม Robux เลยนะฮะ game pass เนี่ยก็รับกดทุก map เลยนะครับนะเช่นคีสังกะสีนะครับ เอ้ยคีเลกาซี่ดิ Blox Fruits All Star Tower Defense แล้วก็ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Smokebux นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์เว็บอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ
เอาล่ะเราก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเราเจอใครครับเนี่ยเอ้ย เรื่องอะไรวะจำไม่ได้แฮะแต่ว่าน่าคุ้นๆหน้าอยู่แต่ไม่เคยดูเป็นตัวละครฟรีนะตัวเนี้ยตัวนี้เป็นตัวละครฟรีนะก็จะมีตัวละครฟรีให้เรามา4ตัวนะครับนะมีตัวนี้แล้วก็มียอกมี อะไรนะแต่ไปฆ่าอสูรตัวหนึ่งก็เป็นทันจิโร่ใช่ไหมแล้วก็ อะไรอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับก็จะมีตัวละครฟรีให้เรา4ตัวนะแต่นี่ผมเป็นตัวละครต้องซื้อเอานะ มา เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยจุ๊บแปลงร่างหายตัว หายตัวกระโดด ปิ้ว เฮ้ยสวัสดีครับเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋ยิงแม่งเลย โอ้ชิบหายโดนแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮ้ยหิวเลือดเลือดเตะ เชี่ยโดนเตะโคตรแรง แป๊บหนึ่งครับพี่จุ๊บ ซึ่งบอกเลยว่าตัวละครมันตัวละครที่บอกเลยว่าโคตรขี้โกงและแม่งโคตรปั่นนะครับถึงจะเป็นตัวละครที่ combo ไม่เก่งนะแต่ว่าเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าโคตรปั่นนะครับนะเป็นตัวละครที่ อย่างปั่นเลยนะครับ ตัวละครนี้นะคือแบบ แต่ผมได้ดูแล้วกันนี่เลยนะนี่คือการเล่นตัวนี้นะครับ แบบโคตรปั่นนะครับนี่ รอ skill cooldown ก่อนนะ skill 3อันนี้ก็เป็น skill heal นะครับนี่ heal เลือดได้นะ heal เลือดนี่ไงเลือดเก็บเต็มนะฮะตัวนี้ก็เป็น skill ที่เอาไว้กัน damage นิดนึงนะครับนี่คือแปลงร่างนี่นะ วิธี combo นะครับผมแบบผมนะก็ combo แบบว่าชิวๆนะเดี๋ยวรอ skill 1ครบก่อน จึ๊บปุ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 ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอะไรอะไรยังไงยังไงเฮ้ยเข้าไปใกล้แล้วก็กดเล็ก skill 2โอ้มาล่างก็ยิงยิงยิงเอา ยิงแม่ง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 ตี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 หิวเลือด ก็วิ่ง แต่ตัวละครตัวนี้เนี่ยข้อเสียคือ cooldown skill โคตรนานนะครับบอกเลยว่า cooldown skill โคตรจะนานๆแบบนานมากนะครับต้องวิ่งหนีก่อนนะ <laughs> ไม่มี skill เล่นนะครับตัวนึง เฮ้ยใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่ชอย เฮ้ยจุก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  ขอจุกก่อนขอจุกก่อนเฮ้ยกระจุกก่อนขอจุกก่อนขอจุกก่อนจุ๊บปุ๊บปุ๊บจุกจุกจุก skill 3นะครับก็เป็น skill แบบว่าวาง C4 นะครับนี่ วิ่งมาดิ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 ไม่วิ่งไม่วิ่งไอ้ที่มันรู้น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 ี่มันรู้ เอ้ยนี่มันรู้ไอ้นี่มันรู้หลายได้เลย กำลังรอก่อนรอก่อนรอก่อน จึ๊บจึ๊บจุกจุกจักจักจึ๊บปุ๊บมาดิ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 จักปุ๊บแพ้คิวเหรอเอาแชทบ้างดิ นี่แน่ นี่ยิงแม่งเลย เฮ้ยมันการที่ผ่านแล้ว ตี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  โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหิวเลือดนี่ เฮ้ยแปลงร่างหายตัว <laughs> ไปแล้วไม่อยู่แล้วหายตัว หายตัวไปแล้วไม่อยู่แล้ววิ่งแล้ววิ่งวิ่งแป๊บนึง จุกจุกก่อนจุกก่อนไม่เป็นคิวเล่นจุกก่อนนะ เฮ้ยจุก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 แป๊บหนึ่งครับพี่ชายเฮ้ย ยิงแม่ง ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งตีตีเอ้ยจุกจุกก่อนโอ้โหเกาะแตกเลย <laughs> เป็นตัวละครที่โคตรปั่นนะครับนะ บอกเลยว่าโอกาสชนะเยอะมากนะแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่ามันตัวละครที่มันไม่เน้นแบบว่า combo นะเรียกว่ามันปั่นนะตัวนี้นะเน้นปั่นนะครับ เฮ้ย ได้ไปแล้ว combo อันนี้ก็สวยอยู่นิ่งเงี้ยอยู่นิ่งก็สวยดินี่ยิงแม่งเลยนี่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 ทุบตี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  หิวเลือดนี่ครับนี่หิวเลือดนิดนึงก็ยังดีนะครับ อุ้ยเฮียมันเกิดนี้เลยไปละ <laughs> เป็นตัวละครที่โคตรปั่นนะถึงคุณจะกาดยังไงคุณก็กาดแตกนะครับตัวละครนี้ตัวละครที่โกงมากเลยนะ ไม่ว่าคุณจะกาดยังไงก็กาดคุณก็แตกได้นะครับจุ๊บจุ๊บกับจุ๊บกับจุ๊บแหละแหละแหละจุ๊บครับจุ๊บ จุ๊บครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บทำตัวไม่ถูกกันดีทำตัวไม่ถูกกันดีกลัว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 ดี ทำตัวไม่ถูกกันดีทำตัวไม่ถูกกันดีทำตัวไม่ถูกกันดี วาง C4 แม่งไง เอาดิปล่อยกาดดิ ปล่อยกาดบึ้มนะบอกก่อน ปล่อยกาดบึ้มนะ บึ้มแม่ง <laughs> combo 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 มาดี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  ชึบชึบพึบ เฮ้ย เปลี่ยนโหมด skill 2กระโดดขึ้นฟ้า ลงมาข้างล่างก็ยิง กันยังไงกันทางไม้กันทางไม้กันทางไม้กาแตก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 เป็นไงเป็นไงมาดีมาดีมาดี อีเลือดกรอบทันนิดนึงงานเลือดจะเต็มแล้วทุกคนโคตรโกงตัวนี้ มาดีมาดีมาดี <laughs> โอ้ยหนีมาดีมาดี <laughs> อะจึกอะจึกอะจุกจุกปั๊บปั๊บ เนี่ยเขาลมกลัวแล้วมันไม่กลัวแล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บเกาะแตกเลย จุกนะเฮ้ย ยืนรออะไรหรอยืนรออะไรหรอเชื่อเชื่อเปิดล่างเชื่อเชื่อเปิดล่างเชื่อเชื่อ โอ้มันตึงมันตึงเฮ้ยจุกจุกไปจุกไปดีจุกไปดีจุกไปดี สวัสดีครับ สวัสดีครับยิงแม่งเลย combo ตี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  เฮ้ยเดี๋ยว กดผิด เฮ้ยแปลงร่างหายตัวโอ้ยไม่โดน <laughs> มาดีมาดีมาดี ไอ้จึ๊บไอ้จึ๊บ ยกซ้ายยกขวา นิ่งแล้วเหรอเฮ้ยไม่เล่นต่อเฮ้ยเอาหน่อยดีเอาหน่อยดีนะหน่อยดีเอาหน่อยดี เอาหน่อยดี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  เอาหน่อยดี เอาหน่อยดีเอาหน่อยดีไอ้จุกจุกไอ้จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไอ้จุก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  อะไรยังไงยังไง ถ้านายไม่เข้านะเรานายนักกระโดดยิงนะแค่นั้นแหละถ้านายไม่เข้าโดนยิงนะ ถ้านายไม่เข้าอ่ะโดนยิงนะได้ยิงแม่ง ฝ่าตีตีตี combo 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 อะไรกันเฮ้ย เอานิ่งไปแล้วยอมแล้วเหรอ <laughs> มานี่เขายอมแพ้แล้วยิงแม่งเลยไม่เราไม่ปานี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  <laughs> ถ้ายอมแพ้เราก็ยิงซะเอาแต้มนะครับนะเราไม่มีพางปานีอยู่แล้วนะครับยิงแม่ง ยิงแม่ง จบเกมนะ GG ครับผม เรียบร้อยครับ GG นะครับยังไม่ตายเลยตัวละครเป็นตัวละครที่ขี้โกงมากเลยนะครับนะราคาเป็นแค่75นั่นเองนะครับก็มาซื้อใช้กันได้นะครับนะแต่ข้อเสียก็คือเหมือนเดิมครับ คูลดาวน์นานมากเลยนะ โอเคทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกกรู
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไรที่สุดก็ป้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล